วันนี้เราจะมาจัดการกับน้องเหนียงน้องแก้มย้อย หญิงเลือกใช้โปรแกรม Aurora Lift เพราะตรงกับปัญหาหญิงที่สุด เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้องเหนียงกับน้องแก้มย้อยก็หายไปจากเราแล้ว ใบหน้าหญิงก็ปังขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ไปค่ะ ไปถ่ายงานต่อได้